สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ ฮานอยมัดรวมค่ะ คุณผู้ชม คือเก่าค่ะ คุณผู้ชม ลง เพิ่นส่งมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม ส่งมาบ่พร้อมกัน จินตนากะท้อเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าเหมือนกะหล่อมกะแหลมค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ เปิดตัวนะคะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนามื้อแลงนะคะ คุณผู้ชม เซียนสกลเพิ่น เซียนสกลคนอุดรนะคะ เพิ่นเอามาลงทางช่องจินตนานะคะ คุณผู้ชม จากช่องอื่นมาค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ลงฮานอยก่อนนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ติดตามต่อค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาค่ะ จินตนาจะลงต่อให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เบิ่งของฮานอยไปก่อนค่ะ ฮานอย 5 นอยค่ะ คุณผู้ชม กาชาดเฉพาะกิจพิเศษ ปกติและ VIP นะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ของเซียนสกลเพิ่นมีห้านอยค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มาห้านอย บ่แม่นมีค่ะ เพิ่นให้มาห้านอยเนาะ จินตนาก็เลยฟ้าวลงให้คุณผู้ชมเบิ่งคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม บัดนี้ อันกะหล่อมกะแหลมหลายกะค้านเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ว่าบ่ค่อยมีคนเบิ่ง เพราะว่าลงช้าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็เบิ่งบ่ทันกันค่ะ จินตนาก็เลยรู้สึกท้อๆ ค่ะ คุณผู้ชม ท้อมากเลยค่ะ แต่ก็ลงให้คือเก่าอะค่ะ คุณผู้ชม เมื่อเพิ่นส่งมาเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยมื้อนี้ขอให้หมานๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ผู้ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้หมานให้ปังนะคะ แล้วก็เข้ามาชมก็เบิ่งให้ม่วนให้เพลินนะคะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ เพราะว่าแนวทางมาจากการคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นกะให้มาด้วยน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันซื่อๆ ค่ะ คุณผู้ชมอย่าไปจริงจังเด้อค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนกับเบิ่งให้เพลินค่ะ <coughs> ตัวเลขแนวทางที่ชอบกะจั่งค่อยว่ากันค่ะ คุณผู้ชม คันบ่มักกะผ่านนะคะ คุณผู้ชม เอาค่ะ มีทั้งเบิดนำกันค่ะ คุณผู้ชม สี่อาจารย์สี่เซียนนะคะ คุณผู้ชมที่ให้ฮานอยมาวันนี้นะคะ จินตนาฟ้าวค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าลาวพัฒนาบ่ทันได้เขียนจักคนค่ะ คุณผู้ชมที่เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ เซียนทุกเซียนให้มา จินตนาขอขอบคุณมากๆ นะคะ ให้มายังบ่ทันได้เขียนจักเซียนอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ฮานอยของเซียนสกลคนฮานอยนี่เพิ่นมีบนมีล่างให้เด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งดีๆเด้อค่ะ จินตนาเขียนแล้วค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ หันไปเบิ่งดีๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ เซียนสกลคนฮานอยค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มามื้อนี้เนาะค่ะ ไม่มีตัวเด่นตัวรูดเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้มาแบบตรงๆเลยเนาะค่ะ ไม่มีตัวเด่นตัวรูดให้ จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ มี 831 532 583 แล้ว เอ้ย 589 แล้วก็ 911 ค่ะ แล้วก็สองตัวค่ะคุณผู้ชม บนนะคะ 31 32 18 19 ค่ะ ล่าง 08 02 แล้วก็ 52 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เมื่อวานลงคลิปไปว่าฮานอยจะไม่ลง เพราะว่าเพิ่นส่งมาบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยแจ้งคุณผู้ชม เพราะว่าแต่ละมื้อกะหล่อมกะแหลมแหมค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นส่งมาจินตนาก็จะลงให้นะคะ ส่งมาพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ค่ะ ของเซียนสกลคนฮานอยนี่ค่ะ สามตัวสี่หางเพิ่นเน้นทุกหางค่ะ แล้วก็บนสี่หางสองตัวค่ะคุณผู้ชม สองตัวสี่หางเพิ่นก็เน้นทุกหางนะคะ แล้วก็ล่างสามหางก็เน้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดห้าฮานอยค่ะ กาชาดเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณให้มาค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ ให้รูด 0 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 01 02 03 12 13 14 ค่ะ เบิ้ล 00 แล้วก็ 11 จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ 012 013 014 แล้วก็ 011 ค่ะคุณผู้ชม สองตัวเพิ่นเน้น 02 03 12 แล้วก็ 14 ค่ะ เพิ่นเน้นนะคะ สามตัวเน้น 012 แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของฮานอยของหมอตีปากน้ำนะคะ หมอตีปากน้ำ จินตนาลืมเขียนเพิ่นใส่ข้างบนค่ะคุณผู้ชม ชื่อเพิ่นอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ หมอตีปากน้ำให้มารูด 9 กับ 6 ค่ะ จับคู่ให้สองตัวค่ะ สองตัวมี 92 93 94 95 98 99 ส่วน 6 ก็มี 61 62 63 64 67 68 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะคุณผู้ชม จินตนารู้สึกว่าเว้าติดๆขัดๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ มันมีความรู้สึกเหมือนนี่เนาะค่ะ มื้อหนึ่งบ่ได้ลงค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ติดตามจินตนาอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมไปหาพักจิตพักใจอยู่เนาะค่ะเนาะ เอา อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ให้รูด 5 กับ 6 ค่ะ จับคู่ให้ 5 หาง เน้น 4 หางกัน 1 หางค่ะคุณผู้ชม มี 50 45 57 72 เป็นตัวเน้น แล้วก็กัน 66 ค่ะ ส่วน 3 ตัว 4 หางก็ 650 45 เอ้ย 545 672 แล้วก็ 357 ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ แนวทางทั้งหมดมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel นะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้กำลังใจกับจินตนามาว่าให้สู้ๆ เด้อว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม ทุกเซียนเพิ่นก็ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ แต่จินตนาก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะ คุณผู้ชม มีการท้อเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านหมานๆ ปังๆ ที่เข้ามาดูมาชมมาให้กำลังใจกับจินตนา Channel แล้วก็มีกดติดตามเพิ่มเติม ไม่รู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งของคลิปใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจติดตามมาค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ กดติดตามขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ แต่คลิปก็ไม่ค่อยลงอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ยังมีคุณผู้ชมเข้ามาติดตามอยู่ทุกวันเพิ่มขึ้นนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้แนวทางทุกๆ แนวทางทางช่องจินตนา Channel จากใจจินตนานะคะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ